สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับเรามาพูดถึง โปรแกรมนัดถัดไปของลิเวอร์พูลครับ โปรแกรมนัดถัดไปของลิเวอร์พูลคือการเจอฟอเรสต์ครับ บุกไปเยือนที่ อะไรวะ ชื่อสนามเขาอะ นอตติงแฮมฟอเรสต์อะ ซิตี้กราวซิตี้กราวเราจะไปเยือนซิตี้กราวครับ ได้เวลาล้างแค้นแล้วนัดที่แล้วครับ เราพ่ายแพ้คาบ้านไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจำกันได้ไหมครับ นัดนี้ครับเราบุกไปเยือนเขา โอ้โห หวานเจี๊ยบ ผลบอลอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจครับ เพื่อนรักครับแหม หักปากกาเซียนกันทั้งทั่วโลก สามารถเอาชนะ อาร์เซนอลได้ด้วยลูกจุดโทษครับสามประตูต่อห้าโอ้โหในเวลาครับเหลือสิบคนครับแต่ก็ยันอยู่ครับผมบอกให้เลยอาร์เซนอลน่ะพูดง่ายๆเลยครับไม่มีกองหน้าครับมีใครฮาวเวิร์ดมีก็เหมือนไม่มีครับลูกจอจอยิงออกพอๆกับนูนเยสกูแหละแล้วก็แต่เขายังยิงได้มากกว่า ลูกมงจอจอเลยมงออกดีแกนไลท์อุตะตกรอบไปจากอาร์เซนอล และอีกหนึ่งแมตช์ครับที่ทั่วโลกหยุดรอคอยดูครับไปเตะที่ซาอุดิอาระเบียครับเรอัลมาดริดเจอกับบาร์เซโลนาครับ ซุปโกปาเดเลหรือเปล่านะแพ้ครับ แพ้ไปสองประตูต่อห้าหรืออะไรสักอย่างนี่แหละถ้าจำไม่ผิดครับโอ้โหปัปเป้อุตส่าห์ยิงนำก่อนครับแต่ราฟินญาโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงครับยิงสองเอ้ยจ่ายสองยิงหนึ่งหรือเปล่าจำไม่ได้แต่ว่าชนะครับคว้าแชมป์ไปครองครับโอ้โห มาดริดเนี่ยต้องให้เวลาเขาหน่อยเพราะว่าปัปเป้เพิ่งมา ระบบการเล่นมันเปลี่ยนแปลงไปนิดๆหน่อยๆเพราะฉะนั้นแล้วครับฤดูกาลหน้าน่าจะน่ากลัวกว่านี้ประคองตัวให้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้นะหนึ่งในสี่อ่ะคงติดอยู่แล้วแหละแต่ว่าต้องให้เวลาเขาหน่อยสำหรับเอ็มบัปเป้ ส่วนนัดถัดไปของลิเวอร์พูลครับจะไม่มีคนนี้ครับดาวิสนูนเยสแฟนบอลดีใจกันใหญ่เลย ติดโทษแบน ไปโดนใบเหลืองในเกมกับแมนยูไงจ๊ะไม่ต้องสงสัยนะถ้าจะไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองเพราะเขาติดโทษแบนครับสำหรับดาวินส์ครับ ปะ เมื่อลิเวอร์พูลไม่มีเตะผมก็เลยเฝ้าดูเพื่อนรักเตะไว้ด้วยสี่ทุ่มอ่ะก็เลยนั่งดูครับ กาเบรียลเฮซุสครับนาทีที่สิบเก้าครับแทงบอลทะลุช่องให้กาเบรียลมาร์ติเนลลี่หลุดเข้าไปยิงประตูครับแต่ไลน์แมนกว่าจะยกได้ยกธงรำหน้าโอ้โหกาเบรียลดีใจไปนานและเพิ่งมายกธง กานาโชครับหลุดไปนาทีที่สามสิบห้าครับยิงมุมแคบด้วยซ้ายแต่ไปติดตัวดาบิดรายาครับอ๋อผมลืมบอกไปนัดนี้ครับเขา drop โอนาน่าตรงเป็นตรงนะฮะเขาใช้บายยินดีลงสนามครับโอ้โหตัดสินใจได้ถูกจริงๆสำหรับอาโมรินครับกับเกมใหญ่ที่ตัดสินใจถูกสองนัดแล้วนะ เสมอลิเวอร์พูลชนะอาร์เซนอลนี่ไม่ธรรมดาและต้องกลับมาได้แล้วครับอาร์เซนอลกุมขมับครับนาทีที่สี่สิบครับกาเบรียลเฮซุสครับได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าต้องส่งราฮีมสเตอร์ลิงลงมาโอ้โห พึ่งฟอร์มดีอะเนี่ยยิงมา สามสี่ นัดติดเจ็บอีกซะแล้วครับกาเบรียลเฮซุสครับจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ครับท่าน ตาแล้วครับนาทีที่ ห้าสิบสอง ครับแฟนแมไอแฟนอาร์เซนอลต้องช็อกตาตั้งตาเหลือกกันไปแถวครับอเรฮันโดกานาโชครับได้บอลครับไหลไปทางไกล ทางด้านไกลครับให้บรูโน่เฟอร์นันด์ครับวิ่งมาปั่นด้วยขวาบอลอ้อม อ้อมกองหลังอาร์เซนอลและอ้อมเข้าเสาสองไปอย่างสวยงามครับแมนยูนำหนึ่งศูนย์บุกน้อยแต่มีคุณภาพบรูโน่จัดให้ครับแต่ว่า นาทีที่ หกสิบเอ็ด ครับดาโลครับ ไปเข้าหนักใส่ไคฮาร์วาร์ดครับกระโดดขาคู่เข้าไปถึงจะไม่โดนขาเขาแต่ไม่โดนบอลด้วย ผผู้ตัดสินมองว่าเจตนาเข้าบอลแรงโดนใบแดงไปจะเป็นเหลืองที่สองดาโลถูกไล่ออกแมนยูเหลือสิบคนนะจ๊ะ พอโดนไล่ไปนาทีที่หกสิบเอ็ดครับนาทีที่หกสิบสามครับเสียประตูเลยจ้ะอู้แฟนอาร์เซนอลคงคิดว่าไหลไหลแน่ๆสิบคนและสองนาทีมากาเบรียลมากันเยสครับเอี้ยวตัววอลเล่อย่างก็กองหน้าครับฉลับมัสไทเดลิกเข้าประตูไปอาร์เซนอลตีเสมอแมนยูเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งลูกนี้สวยงามมากครับและแล้วครับแฮร์รี่แม็กควายหัวแตงโมของแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็ทำเสียจุดโทษครับไปผลักใส่ไคฮาวเวิร์ดครับในเขตโทษผู้ตัดสินไม่ลังเลเป่าเป็นจุดโทษทันทีครับและเป็นมาร์ตินโอเดการ์ด ลุกขึ้นมาสังหารประตูครับลูกนี้ครับผมเห็นหน้าโอเดการ์ดและผมตื่นผมดูนะหน้าเขาแบบว่าคือไม่มีความมั่นใจแหละก็ผอมลงด้วยไหมมาร์ตินโอเดการ์ดโอ้โหหน้านี่ตอบวิ่งไปครับยิงด้วยซ้ายไปที่เสาซ้ายมือของบายินดีบายินดีรับได้จะปัดออกไปได้โอ้โหถือว่าสุดยอดมากบายินดีนัดนี้ จบเกมจ้ะ อาร์เซนอลเสมอแมนยูหนึ่งประตูต่อหนึ่งในเก้าสิบนาทีโดยอาร์เซนอลปูพรมบุกอย่างที่ผมบอกครับอาร์เซนอลถ้าคุณยังไม่มีกองหน้าตัวเป้าที่แบบเป็นธรรมชาตินะฝืนเอาคายวัดลงอย่างนี้นะก็เป็นอย่างนี้แหละจ้ะคุณจะไม่ประสบความสำเร็จผมบอกได้เลยแฟนแมเอ้ยแฟนอาร์เซนอลเพราะว่าคายฮาวเวิร์ดเนี่ยเขาเป็นมิดฟิลด์ คล้ายๆจะเบอร์สิบอะอ่ะเป็นเบอร์สิบดีกว่าอ่ะเขาเล่นเป็น playmaker ได้เขาเป็น false nine ได้แต่เขาไม่ใช่กองหน้าตัวเป้าครับเพราะเขาไม่มีความคมเลย เมื่อวานนี้หลุดเดี่ยวไปมันยิงอะไรอ่ะมันยิงอะไรครับไคฮาร์วาร์ดแต่เป็นเป็นเป็นของทีมอื่นผมก็ไม่อยากวิจารณ์เยอะเดี๋ยวเขาจะมาด่าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้แฟนอาร์เซนอลก็ไม่ธรรมดาเลยนะจ๊ะ ใช้ได้อยู่เดี๋ยวนี้ skill แน่นอนจริงๆครับ และเสร็จแล้วครับเขาก็เปลี่ยน โจชัวเซิร์กเซ่อาจารย์ดูลงมาในนาทีที่หนึ่งร้อยห้าครับเขาก็ลงมาครับยิงด้วยขวาฉลับบอลโทมัสปาเตแต่ดาวิดราย่ายังเซฟไว้ได้จบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถยันเสมออาร์เซนอลได้ เจียนอยู่เจียนไปโอ้โห ดีแคนไรท์หลุดเดียวๆไปเลยมาตินโอเดกาตักบอลมาผมนึกว่าหม่งยังไงก็หายเพราะมันโล่งๆแล้ว เฮ้ยหม่งไปให้บายินดีเซฟได้โอ้โหอีกลูกหนึ่งไคฮาแวร์ตหลุดไปทางด้านขวากรอบเขตโทษครับ โล่งๆเลยหน้าโกเปิดเข้ากลางมาชิปผายยิงออกไปซะงั้นน่ะ ยิงจุดโทษครับโอ้โหมาตินโอเดกาดมายิงเข้าคราวนี้ครับแก้ตัวสำเร็จครับยิงไปขวามือของบายยินดีครับไคฮาแวร์ตยิงไม่เข้า ดีแคนไรท์ยิงเข้าปาเตยิงเข้าแต่แมนยูยิงเข้าเรียบครับบูโน่เฟรนันอามัดดิยาโลนี่ยิงอย่างร้ายกาจเลยหลอกหลอกหลอกลายย่าว่าจะไปทางซ้ายยิงขวามันเลยแล้วก็เลนี่โยโรครับเซนเตอร์ฮาฟดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสโอ้โหยิงสวยงามยิงเสร็จสะใจลิซานโดมาร์ติเนสนี่ไม่ต้องพูดถึงอารมณ์ร่วม passion นี่สุดยอดอยู่แล้วยิงเข้านี่หันไปแบบ และชนสุดท้ายครับเป็นโจชัวเซิร์กเซ่ อาจารย์ดูยิงเข้าไปเสร็จก็ท่าเขา ดีใจด้วยฮะเพราะว่าสองนัดที่แล้วยังโดนแฟนบอลโห่เดินออกมาน้ำตาแทบไหลสำหรับเซิร์กเซ่แต่นัดนี้ครับได้โชว์ทองโชว์ฟอร์มโชว์ท่าดีใจหลังเกมและเป็นผู้ตัดสินชัยทำให้แมนยูเข้ารอบไปต่อไปครับหมายอยากจะเจอแมนยูเหลือเกินว่ะแต่ไปเจอพรีมัสทีมบ๊วยของแชมเปี้ยนชิพถ้าจำไม่ผิดนะลิเวอร์พูลครับนัดต่อไปใน เอฟ เอ ครับงานเบาหน่อยเจอกับพรีมัสแต่จริงๆอยากเจอแมนยูแมนยูอ่ะแต่แมนยูเขาก็โชคดีไป ที่ยังไม่เจอเราเฮ้ยเดี๋ยวไปเจอนัดชิงกันเลยนะแมนยูนะ แดงเดือดในภาค เอฟ เอ ครับนี่คงจะมันน่าดูเพราะว่าอาร์เซนอลไปแล้วแมนซิตี้ยังอยู่ป่ะยังอยู่ชนะไป แปดศูนย์ ไอ้แมคคาเทียไอ้ดาวรุ่งนั้นยิงสามลูกเป็นแฮตทริกถือว่าสุดยอดมากครับ และโปรแกรมนัดถัดไปหกลิเวอร์พูลครับโอ้โหพูดมาซะเยอะเยอะฟอเรสต์ครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์จะเปิดซิตี้กราวต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลครับผมพูดได้คำเดียวเลยครับว่านัดนี้ครับใส่เต็ม เพราะว่านัดที่แล้วเราแพ้เขา เป็นหนึ่งในสองทีมครับที่ยัดเยียดความปราชัยให้กับเราครับคือฟอเรสต์กับสเปอร์เพราะฉะนั้นแล้วครับ อาร์เนอร์ครับนัดนี้ครับ ต้องจัดหนักจัดเต็มเพื่อเป็นการทิ้งคะแนนห่างเขาด้วยเขาจี้เราติดๆเลยนะห่าง ห้าหก คะแนนนี่นะ แต่แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดสำหรับเราก็ไม่เป็นไรครับถ้าชนะก็จะได้ทิ้งไปเป็นแปดแต้มสิบแต้มอะไรก็ว่ากันไป ก็ยินดีด้วยครับแมนยูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ครับผมชอบน้องคนนี้ครับเรียวรูปมาลง เอฟ เอ ครับอาร์เซนอลสามแมนยูห้าหลังจบเกมลูกนี้คนนี้ พออามัดยิงเข้าเขา สุดยอดครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ผ่านเข้ารอบไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับวันนี้ คลิปเรียวของผมอย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับสวัสดีครับ เก่งมากแมนยู